สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Auto Max นะคะ ลูกค้านิสสัน Almera นะคะ เดิมจะเป็นล้อกระทะนะคะอันนี้ ยางหมดสภาพมากนะคะ ดูโอ้โห โล้นเลยนะคะ <laughs> ลูกค้าก็มาเปลี่ยนล้อพร้อมยางเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้ ตัวนี้ค่ะเป็นล้อนิสสัน Almera ตัวเทอร์โบนะคะ โอ้ยสีน่ารักสดใสนะคะ คล้ายๆ Sportec นะคะ Sportec เขาจะเป็นรมดำนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะคะ ตัวนี้สเปคเขาจะอยู่ที่ 185 6 55 นะคะ ตรงเดิมๆเขาเลย ตรงสเปคเขาเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ติดอยู่กับยางดันลอปนะคะ ตัวนี้ปี 20 นะคะ รับประกันทุกวันแน่นอนค่ะ ล้อแท้ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นล้อลายนี้ก็ inbox เข้ามาสอบถามนะคะ หรือจะเป็นล้อรุ่นอื่นนะคะ ร้านเราก็มีหมดเลย ลูกค้ากำลังจะตรวจ สภาพล้อและยางนะคะ ร้านเรามีทุกรุ่นเลยนะคะ ล้อเก่าเราก็รับเทิร์นนะคะ กระทะเราก็ยังเทิร์นให้อยู่นะคะ อาจจะแลกน็อตหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ โดยรวม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะนี่ งั้นโบขอลาไปพร้อมกับล้อนิสสัน Almera ตัวเทอร์โบนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า